สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้ แมงกาบี้ฟิล์มมาเซเว่น มีมาม่า วันนี้กินมาม่านะครับ แล้วก็มีไข่ นะครับ นานๆกินครั้งครับทุกคน แล้วก็กาแฟ กาแฟดำ นะครับ แล้วก็จะออกจากเซเว่นนะครับ ก็จะ เดินนะครับไป ที่พักนะครับ วันนี้ผมตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าแล้วก็ เอ่อจะได้มีเวลาเยอะเนาะ เพราะว่าผมจะได้ไป วัดชัยวัฒนารามตั้งแต่เช้าจะได้ไปถ่ายรูปนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับทุกคน ตรงนี้เซเว่นอยู่ใกล้มากครับ ประมาณ เอ่อสองร้อย สองร้อยกว่าเมตรนะครับ อันนี้ผมก็ต้องเดินย้อนไปที่รีสอร์ทนะครับ รถเยอะอยู่นะ นี่นะครับ ไปกินที่ห้องนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่อยุธยานะครับ อันนี้คือเราเดินย้อน เอ่อไปนะครับ ตรงนี้ต้นมะขามก็จะเยอะนะครับ ช่วงเช้านั้นลมพัดดีดีนะครับ อ่า ข้าวเหรอ เอาลืม ขอโทษที ลืมลืมลืมขอบคุณน้องมากนะ อ๋อโหน้องก็เดินตามมาให้ เออเราก็ลืมข้าวนะฮะ พอดีเลยครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมถึงห้องเนี่ย ผมคงนึกได้ว่า ผมลืมข้าวนะครับ เมื่อกี้ลืมไปครับ พอดีน้องเขาเวฟให้นะครับ เราคิดว่ามันมันเสร็จแล้ว นะครับ อ่ะขอบคุณน้องที่เดินมาส่ง เฮ้ย น้องเขารู้นะ นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่ผมที่ผมลืมน่ะนะครับ จริงๆก็เคยลืมอยู่ ครั้งหรือสองสองครั้งแหละทุกคนนะครับ ไอ้ที่ลืมลืมข้าวนะ เราเราลืมว่าเราเวฟข้าว เราคิดว่า ข้าวน่ะ เราเราเอามาแล้ว เราก็เลย เดินออกจากเซเว่น เออเมื่อกี้น้องเขาเขาเดินมาผมก็เอ๊ะ น้องเซเว่นเดินมาทำไม อ๋อ ข้าวนะครับ โอเค แม่ เอาไข่มา เอามาม่ามา แต่ไม่ได้เอาข้าวมา คือมาม่าน่ะ คือผมนานๆจะกินทีนะครับทุกคน จริงๆก็ไม่อยากกินหรอกนะ มันก็มีโซเดียมเยอะนั่นแหละ แต่ อ่า กินน้อยๆอ่ะได้นะครับ ตรงนี้ผมก็อยู่ใกล้ตรง เอ่อ ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ให้ดูนะครับทุกคน อ๋อ วัดหอระฆัง นะครับ นี่ฮะ อยู่ ผมอยู่ใกล้ๆวัดหอระฆังนะครับ ตรงนี้นะ วัดหอระฆังเนี่ยครับ ก็เก่าแก่มากแล้วนะ ป้ายก็ไปหมดแล้วครับ เป็นซุ้มประตูหรือเปล่า อ๋อ เป็น เป็นซุ้มทุกคน นะครับ เนี่ย เป็น เป็นซุ้มประตูนะครับ เดิน เดินไปได้อยู่นะ เนี่ยครับ ผมก็เดินลอดซุ้มประตูแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยครับ ชึบ อ่า นี่ครับ ผมก็เดินลอดซุ้มแล้วนะครับ ตรงนู้นก็มีทางออกอยู่นะครับ อันนี้เล็กนะครับที่นี่นะ เล็ก ก็หลงเหลือคือก็เท่าเท่านี้ครับทุกคน อืม ก็ดีนะครับ ก็ห้องพักก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ห่างจาก เอ่อ เซเว่น สองร้อยกว่าเมตรนะครับ นี่นะครับ วัด วัดหอระฆัง อ่า นะครับ เขามีป้ายบอกนะครับ ก็เหลือเศษซากเท่านี้ทุกคน เนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็เหลือ เหลือ เหลือเท่านี้ เนี่ยครับ เหลือเท่า เท่านี้จริงๆนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน ก็ยังดี ก็ยังหลงเหลือนะครับ เพราะว่าโหสมัยอยุธยาเนาะ นะครับ แต่เราเห็นเลยว่ารอยเศียรพระอะโดน โดนตัดนะครับ เนี่ยครับ บริเวณนี้ก็ร่มรื่นนะครับ ก็มีต้นตะโกอยู่นะครับ อืม อันนี้คือเป็นวัดเก่าที่อยู่ใกล้ อ่า รีสอร์ทที่สุดแล้วนะครับ อืม ครับ แล้วก็จะไปที่ยังรีสอร์ทนะครับ เดินไปรีสอร์ท เราเดินผ่านนะ จริงๆผมเคยเดินผ่านมาก็ไม่ ไม่เคยเข้ามาดูนะครับ จริงๆข้างหน้าก็มีร้านกาแฟนะ แต่ว่าเรา เราซื้อจากเซเว่นมันจะถูกกว่านะครับทุกคนนะ แค่สี่สิบบาท เองนะครับทุกคน ข้ามถนนก่อน ลมพัดดีมากเลย นี่นะครับทุกคน แล้วผมก็อยู่ที่นี่นะครับ อ่า ที่นี่ก็คือ เรือนนะครับ เรือนอโยธยานะครับ นี่นะครับ เมื่อคืน อ่า รีสอร์ทที่ไปพักเดิมมันเต็ม เขาก็เลยให้มาที่รีสอร์ทตรงนี้ เพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกัน อืม นี่คือบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแมงวี่จะเข้าไปในห้องนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงห้องแล้วนะครับ นี่ครับ มาม่านะครับ แล้วก็ ข้าว ข้าวกล้อง สองถ้วย สองถ้วยน้อยนะครับ แล้วก็ไข่ลวก ก็กินข้าวนี้นะครับ มื้อเช้านะครับ แล้วก็มีกาแฟดำนะครับ ผมก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวมื้อเช้าด้วยกันนะครับ อ่ะ ทุกคนครับ ข้าวเช้านะครับ ไข่ลวก อืม เอานี้ได้มาม่ามานะครับ อืม จริงๆรีสอร์ทนี้ก็เป็น ร้านอาหารตามสั่งด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กินตามสั่งนะครับ อืม มันร้อนนะครับ ต้องค่อยๆกินครับ อื้อหือ น้ำมาม่าร้อนๆก็อร่อยนะครับ อืม <coughs> มุดร้อนนะครับแล้วค่อยๆกิน หมดไปหนึ่งถ้วยน้อยนะครับ ก็ได้อีกหนึ่งถ้วยน้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็ ตอกไข่ใส่ไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำซอสนะครับ ซอสตัวนี้มันเข้าที่สุดแล้วนะครับ ไปหยอดน้ำปลานี่คนละเรื่องเลยนะครับ น้ำปลาไม่ได้ครับ ต้องซอสตัวนี้อย่างเดียวครับ ผมไม่รู้ว่าซอสอะไรนะตัวนี้นะ แต่จะเป็นแม็กกี้ผมก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ตัวนี้กินกับไข่ลวกเข้ากันมากนะครับ อันนี้เป็นมื้อเบาๆนะทุกคนนะ มื้อเบานะครับ ไม่ใช่มื้อหนัก มื้อเบามาก อื้อหือ น้ำก็น้ำเปล่าธรรมดานะทุกคนนะนะครับ เพราะว่าน้ำอัดลมอะไรผมไม่กินนะครับ กินน้ำเปล่าอย่างเดียว <coughs> อืม เดี๋ยวยังไงถ้าผมไปถ่ายชุดไทยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปก่อน ทำคลิปเสร็จก็จะ อ่า ไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี แบบชุดไทยเลยนะครับทุกคน ผมต้องเอาขาตั้งกล้องไปนะครับ จะได้แบบมุมภาพที่สวย เพราะว่ามันไม่มีใครถ่ายรูปให้ เราต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเองนะครับ ก็คิดว่าวันนี้ก็ใช้เวลาครึ่งวันนะครับ ครึ่งวัน เดี๋ยว ช่วงบ่ายเราจะย้ายรีสอร์ทนะครับ ไปอยู่รีสอร์ทเดิม เพราะว่าเมื่อคืนที่มาเนี่ยมันเต็มเลยมาตรงนี้ ห้องนี้มันแคบ แคบมาก โอเค อิ่มแล้วนะครับทุกคน ก็จะเก็บใส่ถุงขยะนะครับ ครับ <coughs> ก็มัดนะครับ เดี๋ยวกาแฟอีกสักพักค่อยกินนะครับ ถ้าเรากินข้าวแล้วกินกาแฟเลยมันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกินกาแฟนะครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยว คลิปหน้าก็คือไปคลิปที่ไป วัดชัยวัฒนารามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ